ใครที่กำลังจะซื้อโน้ตบุ๊กต้องรู้ สาม ข้อนี้ไว้ และนี่คือ สาม ข้อที่ควรรู้ก่อนที่จะซื้อโน้ตบุ๊ก ข้อแรก CPU เลขยิ่งเยอะ เครื่องยิ่งแรง เช่น Intel สาม กับ Intel ห้า Intel ห้า จะแรงกว่า ข้อที่ สอง ให้ดูที่การ์ดจอหรือ จี พี ยู เลขยิ่งเยอะแปลว่าเครื่องยิ่งแรง เช่น การ์ดจอ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ กับการ์ดจอ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ การ์ดจอ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ จะแรงกว่าอยู่แล้ว เพราะเลขเยอะกว่า และที่สำคัญให้ดูที่ ที จี พี ด้วย ยิ่ง ที จี พี เยอะแปลว่าคอมจะสามารถรีดประสิทธิภาพการ์ดจอได้มากขึ้นอีกด้วย เช่น ที จี พี ห้าสิบห้า วัตต์ กับ ที จี พี หนึ่งร้อยห้า วัตต์ ที จี พี หนึ่งร้อยห้า วัตต์ จะแรงกว่า เพราะสามารถรับไฟได้มากกว่า และข้อสุดท้ายให้ดูที่หน้าจอว่าหน้าจอกว้างเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็น สิบสี่ นิ้ว สิบห้าจุดหก นิ้ว หรือ สิบหก นิ้ว และให้ดูที่ refresh rate ด้วย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์หรือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์หรือมากกว่านั้น และที่สำคัญให้ดู panel ของจอด้วยว่าเป็น โอ แอล อี ดี ที เอ็น หรือ ไอ พี เอส และนี่คือ สาม ข้อที่ควรรู้เวลาเลือกซื้อโน้ตบุ๊กจะได้ไม่โดนหลอก ถ้าสนใจจัดได้ที่ Neoshop สวัสดีครับ